สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 นับตั้งแต่ที่กุนซือชาวรัฐรายนี้ครับเข้ามากุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้น เขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นมากมาย โดยมีการทุ่มเงินเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็จัดการเขี่ยนักเตะที่ไม่จำเป็นออกจากสโมสรไปครับคริสเตียโนโรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์ลูกหนังที่ไม่มีใครกล้าแตะแต่เทนฮากเองไม่สนใจจัดการเขี่ยทิ้งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นน่าจะเป็น2แข้งชื่อดังครับที่ต้องเก็บข้าวเก็บของอำลาโรงละครแห่งความฝันเอกนี้ตามไปติดๆครับ เพราะฉะนั้นหัวหอกที่เทนฮากต้องการเสริมเข้ามาเติมเต็มในเกมรุกคือแฮร์รี่เคนครับกองหน้าฝีมือดีครับเฉียบคมจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโดยศักยภาพของดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้มีทุกอย่างที่ปีศาจแดงต้องการ กัปตันทีมชาติอังกฤษรายนี้เพิ่งทำสถิติในการยิงประตูเทียบเท่ากับเจมี่ฟริฟครับจำนวน 266 ประตูให้กับสเปอร์ในแมตช์เฉือนชนะเจ้าสัวน้อยฟูแล่มแต่ได้ผลงานของไก่ได้ทองครับที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตงานนี้มีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะไม่ขยายสัญญาใหม่และอาจจะเลือกตามหาความสำเร็จกับแมนยูแทนครับแต่ถ้าหากเคนเนี่ยตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของย้ายมาอยู่ที่ Theatre of Dream ครับงานนี้เทนฮากเองคงแฮปปี้สุดๆและจะใช้ในระบบการเล่น 4-2-3-1 ที่เขาชื่นชอบโดยเฉพาะหัวหอกเลือดผู้ดีรายนี้ยืนเป็นหน้าเป้าโดยมี3รุกอย่างมาคาเดฟอร์ดบูโน่ เฟร์นันด์สและก็อันโตนี่ครับเป็นตัวสนับสนุนครับในขณะที่อองโตนี่มาเชียนครับกับเจเรนชันโชนั้นซึ่งยังคงอยู่ในแผนการสร้างทีมของอดีตเทรนเนอร์อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมรายนี้จะคอยทำหน้าที่เป็นยางอะไหล่เพื่อนำขุมกำลังแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีออปชั่นหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับแผงแบ็กโฟร์นะครับอาจจะใช้งานชุดแกร่งนั่นก็คือลุคชอลิซาโดมาติเนสราฟิฟารานและก็ดิโอโกดาโลส่วนตำแหน่งนายทวารตอนนี้นะครับยังไม่มีใครไว้วางใจได้เท่ากับดาวิดเดคีอาแล้วนะครับ เอาละครับนี่คือการเปลี่ยนข่าวสารของปีศาจแดงนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ